ไปครับวันนี้
ว่ามันเย็นแล้ว
หมูคลอดลูกแล้วโน่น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 แม่เขากำลังเช็ดได้อยู่นะ
มันดีแล้ว
ทำคลอดลูกหมูครับวันนี้
เย็นแล้ว
มาลุ้นกันว่าจะได้กี่ตัว
การบุ้งแล้วกันเนี่ย
ไอ้ไอ้เอาไฟมาให้แนว ผูกอันสะบือมันดู
ไหวเลย
ไฟนั่นน่ะหวังนี่ไง
ต้องคอยทำคลอดนะครับ
นะแล้วไฟมันทางสองคันสามคัน
เพราะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันตายเยอะ นี่ก็ตายไปสองแล้ว มาลุ้นกันครับว่าจะได้กี่ตัว ต้องคอยเช็ดคอยอะไรครับ พอเสร็จแล้วก็ไปตัดเขี้ยวนะครับเขี้ยวมันคม เวลาไปกินนมแม่มันเดี๋ยวมันกัดนมนะแม่ไม่ให้กินนมครับ
เออจะทิ้งอ่ะ
ปู่กับหลานตัดกันใหญ่เลย <laughs> ช่วยกันจับครับ
เกี่ยวกูเอาเลย เกี่ยวเรียนกันตายอ่ะ ไอ้กระสุน
เขี้ยวหมูมันคม เวลาไปกินนมแม่มันอ่ะ
เอ้ยเดี๋ยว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 
มันกัดนมนะแม่ไม่ให้กินนมครับ เราต้องตัดออก
เอ้ย
พอตัดเสร็จแล้วก็ไปปล่อยไว้ในคอกก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยมาทำนี่ไอ้พวกที่ปล่อยไว้ในคอกนู่นนะ
แข็งลงแห่งคนนี่เนาะ
มันมืดครับออกกลางคืนครับ
แข็งเลยก็เกี่ยวด้วย
ไม่ค่อยเห็นนี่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  ไอ้ปล่อยไว้ในคอกครับ พอคลอดให้หมด เสร็จก็ค่อยเอาจับไปกินนม ตอนนี้ปล่อยไว้ในคอกก่อนว่ามาลุ้นกันว่าจะได้กี่ตัว เมื่อกี้ตายไปสองนี่ตายอีกหนึ่งเป็นสามแล้วครับ
น้ำนมมันไหล
อะไรยัง
ออกมาแปดแล้ว มาลุ้นกันว่าจะได้กี่ตัวครับ อืม พอ กินนมสักสิบวัน พอหย่านมก็ไปดูว่าตัวไหนตัวผู้ก็เอาไปตอนครับ ต้องต้องตอนอีกครับถ้าตัวผู้
แค่เบิ่งหมู่เล่นกันก็ตารักละ
วิถีชีวิตคนเลี้ยงหมูครับเป็นเงี้ยครับ ลูกเราไม่ได้ซื้อเราทำเองครับคลอดเอง ผสมพันธุ์เอง ซื้อแต่หัวอาหารหัวอาหารก็แพงเหลือเกินครับ
ไอ้เต้าหมูน้อย
เล่นกันใหญ่เลย เดี๋ยวค่อยไปสรุปกันตอนท้ายนะครับว่ามันได้กี่ตัว
ถึงวันมันที่เอาน้องจะออกดีถูกออก ออกเดี๋ยวว่า
ดูดูดูมันเล่นกันครับนี่ พอตัดเขี้ยวตัดอะไรเสร็จก็เอามาปล่อยไว้คอกหนึ่ง รอให้แม่มันคลอดให้เสร็จก่อนครับ เช็ดตัวให้แห้งนะครับแล้วก็เอาใช้ด้ายมาผูกสะดือมัน สิบวันครับสะดือก็หลุด
ตัวนี้
กินนมสิบวันก็ค่อยจับแยกออกมา สิบวันสิบห้าวันหรือยี่สิบวันให้มันหย่านมครับ
เจ๋วอ่ะ ไม่พูดรู้ว่า
นี่ครับคือแม่มันนี่คลอดเสร็จแล้ว ได้ทั้งหมดเก้าตัว ตายไปสี่ ตายในท้องครับ
เอาหมดแล้วเอาออกไปอย่างคุณอัดไว้ไปอย่างไอ้
ตายไปสี่ตัวได้เก้าตัว
ออกไปอย่างข้อคุณ
นี่แม่มัน เดี๋ยวเอาน้ำล้างอะไรเสร็จก็เดี๋ยวจับลูกหมูมา
มันไปกินทั่ว
ให้มันให้รู้จักหัวหัวนมแม่ครับ เดี๋ยวมากินนม
นั่นนอนเท่าไหร่
นี่ครับจับมาใส่หัวนมแม่มัน
ระวังเลยลูกระวัง
แล้วค่อยจับยัดเข้าหัวนม
เออกินก็ได้กินนอกมัน
แรกๆก็อาจจะไม่รู้ครับหมูเลี้ยงจะเป็นเงี้ยครับ ถ้าหมูป่าวิ่งใส่เลย
เอาตัวนี้หมุนไปเที่ยลูกมาทางที่ทางเถิงที่
เออดูมันดูมัน จับจับแม่น่ะนะเออจับจับจับเออนะ
หมอบกินทางใต้เนี่ยหมอบกินทางใต้เนี่ย
นั่นแหละครับ คอยจับให้มันรู้จักหัวนม
ตัวนี้บวางอย่าเที่ยนอกจากแต่เขากินปั๊บทางใต้นะ
นะเราก็ค่อย ปล่อยให้อยู่กับแม่มัน เอาผ้ามารองไว้
กินหัวใต้นะ
เปิดไฟให้มันครับ
มันกินยากอย่างขันโตนบ่ยากอ่ะ
คลอดตัวนี้ก็เหลืออีกตัวหนึ่งตัวอยู่ข้างฝั่งโน้นครับ อีกแม่พันธุ์หนึ่งยังไม่คลอด ใกล้ก็ไล่ๆกันแหละครับ
อ่ากว่าเดี๋ยว มันโตนบ่ยากกินยากอย่าง
ให้มาชมบรรยากาศชีวิต เกษตรกรเลี้ยงหมูเลี้ยงวัว
เฮ้ยตัวนี้บวางอย่างเที่ยตั้งแต่เริ่มเอาวางลูก
ปลูกผักเศรษฐกิจพอเพียงครับเป็นอย่างเงี้ยครับ
อยู่ทางใต้
ชีวิตบ้านนอก สบายๆ โอเคไปแล้วครับเอาเดี๋ยวให้ลูกกินนมก่อนเดี๋ยวจับลูกกินนมก่อน
อ้าวดูนะมอง ดูลูกเป็นเรื่องเกี่ยวที่ออก